บเงินคาบทองมาให้กูมั่งเนี่ยฮะ ฮะ มึงคาบแต่รองเท้ามาให้กูนะมึงมันได้อะไรวะเนี่ยไอ้ทองมานี่ดิ มานี่ ไหน เอามาดูดิ โอ้โหพอรู้ว่าถ่ายวิดีโอนี่ หนีเลย ถ่ายเป็นหลักฐานเนี่ยใช่อะไรหรอกจะจับเข้าคุกหรือเปล่า เขาจะจับมึงเข้าคุกหรือเปล่ามึงกัดรองเท้าเขาน่ะ มานี่ เร็วเร็ว มายืนยันเลยว่ามึงกัดรองเท้าเขาเนี่ย มาเลยเนี่ยถ่ายรูปไว้ถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานแล้วมึง ว่ามึงกัดรองเท้าเขาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะจับไปติดคุกหมามึงระวังให้ดีๆนะเออ จะเอาเข้าคุกวันไหนเนี่ยบอกด้วย เออกัดแต่รองเท้าชาวบ้านเขานั่นน่ะ
Ini. Ini.
<laughs>